อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก แถวนี้ครับ ดูนะครับด้านนี้ ภูอย่างผู้ตั้ง โตนโปนปั่นพักแก้ว เนี่ย เบิ่งเด้อพี่พี่น้องๆก็ได้ลูกๆหลานๆก็ได้ มีผู้ถืออกถือใจก็ติดตามไว้นะผมจะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ
โอ้ยบ่มีดอกมีแต่คนมาหา
โอ้
บ่ได้หา
ภูอย่างโบ้บ่รู้จัก ถ่ายชมวิว เบิ่ง
ไปตลาด
นี่
ซื้อยากิน เออเอามาให้ โอ้ยลูกสาวก็จะเข้าไปบ้านบ่ไป ไปพ่อเข้าบ้าน <laughs> รำคาญรถ เออ
หนึ่งนาที
เขาบ่อยากให้อยู่หรอก